Hi Hi สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนครูพี่แพรนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดเกี่ยวกับสาระดีๆเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ช่องของครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นยังไง ก็รับชมกันได้เลยค่ะแดน
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะพบกับครูพี่แพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูก็จะมานำเสนอในโจทย์ในเรื่องของการเรียงสับเปลี่ยนเป็นวงกลม โดยโจทย์ที่ครูยกมานะคะเขาก็บอกว่า มีดอกไม้ห้าสีต่างกัน แล้วจะนำมาร้อยมาลัยโดยใช้ดอกไม้ทั้งห้าสีได้กี่วิธีอ่ะ ข้อนี้มีจุดควรระวังอยู่ที่ว่าอ่ะในการเรียงสับเปลี่ยนเป็นวงกลมเนี่ยนักเรียนจำได้หรือเปล่าว่าสูตรมันคืออะไร มันคือ n ลบหนึ่ง เอ้ย n ลบหนึ่ง fact ใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็มาจากการที่ เรามีของสมมุติเรามีของ สามชิ้นละกัน เราอยากเรียงเป็นวงกลม ขั้นแรกเนี่ยครูก็ต้องทำการ fix จุด fix หนึ่งชิ้นก่อน fix ไว้ว่ากำหนดว่าให้มันอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้เลย เรา fix ไว้ ตรงนี้มันถูก fix ทีนี้พอตรงนี้ถูก fix เนี่ย จะเท่ากับว่าเราเนี่ยเหลืออีกสอง ของอีกสองชิ้นในการเรียง ของอีกสองชิ้นเนี่ย ของชิ้นที่สอง มีที่ว่างให้ใส่ได้อีกสองที่ก็คือทำได้สองวิธี อ่ะ ส่วนของอีกชิ้นหนึ่ง มันมีแค่หนึ่งชิ้นหนึ่งที่ที่มันสามารถเลือกได้ ก็คือใส่ได้แค่หนึ่งวิธี เพราะฉะนั้นเวลา ของชิ้นนี้เนี่ย เวลาเรียงเป็นวงกลมเนี่ย มันก็จะเท่ากับสอง fac หรือ ที่เรียกว่า ถ้าเกิดเราใช้สูตรก็คือ n ลบหนึ่ง fac คือของทั้งหมดสามชิ้น ลบหนึ่งเหลือสองแล้วใส่เครื่องหมาย factorial เห็นไหมคะ มันมีค่าเท่ากัน อ่ะ แต่ทีนี้ อย่างโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีดอกไม้ห้าสีต่างกัน เอามาร้อยมาลัย โดยใช้ดอกไม้ทั้งห้าสีได้กี่วิธี ข้อควรระวังก็มีอยู่ที่ว่า สมมุติครูมี อ่า สมมุตินะคะ ครูมีลูกปัด อ่า ไม่ลูกปัดดีกว่า ครูมี ดอกไม้ชนิด A มี มีดอกไม้ชนิด A B C มาเรียง เรียง มาทำเป็นมาลัย อ่ะ ก็คือครูจะเรียงเป็น A อยู่ตรงนี้ B อยู่ตรงนี้ C อยู่ตรงนี้ กับอีกอันนึง คือ A C B อ่ะ ถ้าครูเรียงแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรียงสับเปลี่ยนวงกลมทั่วไปเนี่ย ด้านเดียวอย่างเนี้ย เราก็แค่ใช้ n ลบหนึ่ง fac n ลบหนึ่ง fac จะได้เป็นวิธีทั้งหมดถูกแล้ว แต่ว่าพอมันเป็นพวงมาลัยเนี่ย นักเรียนต้องระวังตรงที่ว่า พวงมาลัยมีสองด้าน ทีนี้ แบบนี้เนี่ยมันคือ A B C ส่วนอันนี้คือ A C B อ่ะแต่พอเราพลิกกลับด้านเนี่ย มันก็คืออันเดียวกัน เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นในการเรียงสับเปลี่ยนของที่มีสองด้าน อย่างเช่นพวงมาลัยร้อยลูกปัด หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีสองด้านเนี่ย เราจะต้องนำมาหารเอาวิธีทั้งหมดที่เราได้จากการเรียงวงกลมมาหารสองหรือที่เรียกว่า n ลบหนึ่ง fac โอ้ยลบหนึ่ง fac แล้วก็หารด้วยสอง อันนี้ก็จะเป็นสูตรแบบนี้อ่ะทีนี้มาในส่วนของโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่ามีดอกไม้ห้าสี เพราะฉะนั้นจากโจทย์ จากโจทย์ n เท่ากับห้าอ่ะทีนี้ ดังนั้น จะได้ว่าอ่ะจะได้ว่า n ลบหนึ่ง fac เนี่ยก็คือห้าลบหนึ่งแล้วก็ fac แล้วก็หารด้วยสองอีกทีหนึ่งห้าลบหนึ่งเหลือสี่ สี่ fac ส่วนสองก็เท่ากับสี่คูณสามคูณสอง fac โอ้ขอโทษค่ะ คูณสองคูณหนึ่งส่วนด้วยสอง สองตัดสองทิ้งแสดงว่ามันจะได้สี่คูณสามได้สิบสองวิธีอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้จะสามารถเรียงดอกไม้ทำเป็นร้อยมาลัยได้ทั้งหมดสิบสองวิธีเป็นคำตอบสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอโจทย์เพียงแค่นี้ค่ะ แล้วก็แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็ครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ